คุณพงศ์พรหม สนิทวงศ์ ณ อยุธยา คว้ารางวัลอันทรงเกียรติกินรีทอง มหาชนครั้งที่ 10 ขอแสดงความยินดีกับคุณพงศ์พรหม สนิทวงศ์ ณ อยุธยา ผู้ประพันธ์เพลง ศิลปินศิลปาธร จากรายการ Thailand Longstay ที่คว้ารางวัลอันทรงเกียรติ ครบรอบ1ทศวรรษกินรีทอง มหาชน ครั้งที่ 10 ประจำปี 2568 ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่บุคคลที่มีคุณธรรมจริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม ซึ่งพิธีมอบรางวัลนี้จัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 ณ Infinity Hall ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยองค์กรส่งเสริมการศึกษาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก ได้จัดงานประกาศรางวัลกินรีทอง มหาชนครั้งที่ 10 เพื่อส่งเสริมบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณค่าต่อสังคมไทย และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้ด้วยค่ะ
พงศ์พรหม สนิทวงศ์ ณ อยุธยานะครับ เป็นศิลปินแล้วก็เป็น composer ก็รู้สึก เป็นเกียรตินะครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานที่เห็นความสำคัญของ ดนตรีแล้วก็เพลงนะครับ อยากให้ ไปดูรายการนี้นะครับ Thailand Long Stay ไปช่วยกันสนับสนุนจะได้เห็นในแง่มุมใหม่ๆว่าชาวต่างชาติคิดยังไงกับ ประเทศไทยเรา ก็ โดยส่วนตัวมีวงดนตรี ตอนนี้มีวงดนตรีใหม่ชื่อวงอุตสาหอัศรีนะครับก็ มีโครงการจะไปแสดงที่มองโกเลียตอนเดือนสิงหาคม ปัจจุบัน ก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะนะในวงการดนตรีอาจจะมีทั้งแง่ดีทั้งแง่เสียเนาะ ไอ้แง่ดีก็อาจจะว่า ไอ้การขายอะไรอย่างเงี้ยธุรกิจมันอาจจะไม่ค่อยดีนะแต่ว่าในแง่ ไม่ดีธุรกิจอาจจะไม่ดีแต่ในแง่ดีเนี่ย มันก็มีความเป็น international มากขึ้น ใน YouTube มี Facebook Fanpage อยู่นะครับชื่อว่าพงพรหมแฟนเพจ
จะขอมาเป็นคนไทยด้วยอีกคน